เริ่มที่ EP ที่2นะคะเริ่มที่บทสวดบทที่8ค่ะบทสวดธรรมจักรกับัจนสูตรน,นะคะเอวัมเมสุตังเอขังสมยังภควาพาลานะสิยังพิหะรติอิสิปะะเนม,มิขะทาเยตัตตะโขภควาปันจักวะกิเยพิขุ อามันเตสิทเวเมพิกเวอันตาปัปพะชิเตนะนะเสวะตพ,พาโยจายังกาเมสุขามะสุขันลิกานุโยโคฮีโนคโม,มโอทุจนิโคอะนะริโยอะนทัทธสันหิตโโยจายังอัตตะกิ ละมาทาัทธานโยโขทุโคอนะริโยอนัตสันนิตโตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอนุปัคมะม,มัชฌิมาปฏิปฏาท,ทาตถาคตนะอภิสังพุทธาจักุกัรณียานะกัรณีอุปะสมายะอภินยายะ สัมโูทายะนิพพานายะสังวัตติกัตมาจะสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณีญาณการณีอุปาสะมายะอภิญายะสัมโพทายะนิพพานายะสังวัตติอายะมวะ อริโยอัฏังกิโคมัคโคเสรยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโคสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตอภิสัมพุทธาจะขุคคาณี ยานะกรณีอุปอสมายะอภินญ,ญายะสัมโภทายะนิพานายะสังวัตติอิทังโูปนะภิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามารานามปิทุกขัง ปกะปะลิเทวะทุกขะโทมะนัสปายาสาปิทุกขาอัมปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุโคอยปัจจังนะละาภติตัมปิทุกข,ขังสังกิตเตนะปัญจุปะ ทางกามะตัญหาภาวะตัญหาวีภาวะตัญหาอิทงองังโขปะทะพิขเวทุกขะนิโรโธอริยสัจจังโยตัสายวะตัณหายะอสาสะพิราคะนิโรโธจาโคปตินิสังโคมุติอนาระโยอิทงองังโขปะทะพิขเวทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเวมะอริโยอัตถังฮิโคมัคโคเสยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเม่พิเกเว ปุเพอะนาณุสุเตสุธรรมเมสุจักโง he, he, ання, he, ุทาปาติญาณังฏาปาติปัญญาฏาปาติบิชาฏาปาติอโลโกทาปาติตังโขปนิทางทุกขงังอริยะสัจจังปะลิงเยเยยันติเมพิคเวปุเพอะนาณุสุเตสุธรรมเมสุจักโงุทา he, ปาติญาณังทาปาติปัญญาฏาปาติวิดชา อุทาปาทิอโลโกอุธาปาทิตังโขปณิธางทุกขงอริยสัจจังปิญญาตันติเมพิกเวปุเพอานันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุธาปาทิญาณังอุธาปาทิปัญญาอุธาปาทิวิจารอุทาปาทิอโลโกอุธาปาทิอตังทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอานันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุง อุทาปาธิญาณนงะอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิจาอุทาปาธิอรโกอุทาปาธิตังโขปนิทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปหาตามปันติเมพิกวเ, ata, เวอุเพนานุสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทาปาธิญาณนงะอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิจาอุทาปาธิอรโกอุทาปาธิตังโขปนิทางทุกขะสมุทยโย อริยสัจจังพหินันติเมวิกเวปุเพออนานุสุเตสุธรรมเสุจักุมอุทาปาธิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอโลโขอุทาปาธิอิทางทุกขะนิโรธะอริยสัจจันติเมพิกเวโุเพอนุสุเตสุธรรมเสุจักขุมอุทาปาธิญาณังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอรูโข อุทาปาทิตังโขปณิทางทุกขะนิโรโธอริยสัจจังจะอิกาตัปพันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมสุจักุอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิโลโกุัปปาทิตังโขปณิทางทุกขะนิโรโธอริยสัจจังฉัจจิกาตันติเมพิกเว อุปเปอนันุสุตเตสุธรรมเมสุจกักขงอุทัปธิญานาะอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอโลโกอุทัปปิอิทัโโททงทุกะนิโรทะคามินีปฏิป,ปทาอริยสัจจันติเมพิคเวอุเพอนานันุสุตเตสุธรรมเมสุจกักขู อุทาปาทิญานาอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิตังโขปณิธานทุกขานิโรธะคามินนปฏิปทาอริยสัจจังเพราะเวตามพันติเมพิขเวอุปเพยอนานุสุตเตสุธรรมเมสุตจักขุมอุทาปาทิญานั้อุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิตังโขปณิธานทุกขานิโรธะขามินี ปฏิปทาอริยสัจจังภวิตริเนพิกเวอุเบอนานุสุเตสุธรรมเมสุจออักาาุงอุทา,าปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโกอุทาปาทิยาวะกีวัจเจเมพิกเวอุเมสุจะตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาทสาการังยะถาภูตัง ยาณทัศนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหังพิกเวสเทวะเกโลกเกสมาระเกสภงมะเกสะสะมะนะภามานิยาปชาสะสะเทว,วะมนุสสะยะอนุตตรังสามมาสัมโพธิอภพิสัมพุโทโธปัญจญญยาสิงยัตตะจะโมเมพิกเวอิเมสุจะตูสุ อริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวารสศาการังเทตาปูทางยานะทัศนังสูวิสุทธังอโหสิอทา,าหังพิกกเวสเทวเกโลเกสมารเกสพพม,มเกสะสะมณพา,า,ามะนิยา ปะชายะสะเทวะมนุษายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุโทโธปัญจาสิงงานันจะปนณะเมทัสนังอุทาปาธิอะคุมปาเมวิมุติอายะมันติมาชาตินัตถิฐานิปุนัพะโวติอิทะมะโวจะกควาอัตมะนะปัญจวัคคิยา พิโูภะกวาโตภาสิตังอภินันทุอมิมินจกปะนะเวยะการะนัสมิพันยะมานีอยายะสัโตโกนทันยสะวิระชังวีตมะลังธรรมจักขุธาปาธิยังกินจิสมุทยยธรรม,มังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติปวัตติเตจัก พระวาตาธรรมะจักเขคุมมาเทวาสัทธมนุษย์สาวิสุเอตังพระวาตาพารานสิยังอิสิปตาเนภิขะหาเนอนุตาราังธรรมะจักกังปวัติตังอัปะติวัติยังสัมมะเนนะวารรมะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวา อมุนาวาเทนะจิวาโลกัสินติปุมานางเทวานางสัตทังสุตวาจะตุมหาราชิกาเทวาสัตธะมนุสสาวิสุมจาตุมหาราชิกาเทนางเทวานางสัตทังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตธะมนุสสาวิสุมตาวติงสานางเทวานาง สัตถังสุตวายามาเทวาสัตธมนุสาเวสุงยามานางเทวานางสัตถังสุตวาตุสิตาเทวาสัตธมนุสาวสุงตุสิตานางเทวานางสัตถังสุตวานิมมานะรติเทวาสัตธมนุษสาเวสุงนิมมานะรตินางเทวานางสัตถังสุตวาปะระเนมิเต มิตรวะสะวัตตีเทวาสัตวมนุสสาเวสุปะระนิมิตะวัสะวัตตีนังเทวาสัตว์งสุตวาพัมมะกายาเทวาสัทธ์มนุสสาเวสุงเอตัมภะวาตาภารานะสิยังอิสิปะทะเนปิยะทายะอนุตรังธรรมะจักกังปะวะติตัง ปัตติวัติยังสัมะเนนะวาพัม,มเนนะวาเทวนาวามาเรนะวาพัมมุนาวาเอนะจิวาโลกัสัมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะุมุเตนะยาวะ อมมะโลกาสโตอัมปุคัตคัจิอาญจะคะสะสะหัสสีโลกาถาตุสังกัมปิสังปะกัมปิสัมปะเวริอัมปะนาโนจะโอราโลโอภาโสโลโเคปาตุระโหสิอาทิขับเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัคโขภควาอุทานังอุทานีสิัญญาสิ วัตโตโกณทัญโยอัญญาติวัตโตโกณทัญโยติอิติหังอายะสมะโตโกณทัญยะสะอัญญาโกณทัญโยตเววะนามังอโหสิติต่อไปเป็นบทสวดบทที่9ก้านะคะบทพุทธานุสติค่ะ อิติปิโสพะะวะาอารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจจารลณสัมปันโนสุขโตโรคะวิทูอนุตโรปุริสธรรมะสารทิสัทธาเทวมนุษสานาังพุทโธพะะวะติต่อไปเป็นบทสดบทที่10นะคะบทธรรมานุสติค่ะสวากขาโตพะะวาตาธรรมโมสัตติติโกอากาลิโกเอหิปัสิโค,อโ,คโอปะนิโกปัจจตังเมทิตโขวิญญูหิติ ต่อไปเป็นบทสดบทที่11นะคะบทสังขานุสติค่ะสุปฏิปัน,นโนพระควตโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปัน,นโ,โยยนพระควตโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆสามีจีปฏิปัน,นโนพระควโตสาวกสังโฆเนืที่ทางจตาริปุริสาย,ยุคานิอัฏฐปุริสัพุคลาเอสัสพระควโตสาวกสังโฆ อาหูเนโยปาหูเนโยทักขิีเยโยอัญชลีกัลเมโยอนุตาราังปุญญาเกตังโลกสัสสัติบทที่สิบสองนะคะบทสักกัตวาสักกัตวาพุทธะรัตนงังโอสถังอุตมังวรงังหิตงังเทวะมนุสานางังพุทธะเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัเพทุกขาวูปะสะเมนตุเตสัก,กตวาธรรมะรัตนังโอสถัางอุตมังวรังปะริลาหูปะสะมะนังธรรมเตเชนะโสินานัสสันตุปัทวาสเพพะยาวูปะสสเมนตุเตสัก,กตวาสังขารัตนังโอสถัางอุตมังวรัง ภาหุเนยยางพาหุเนยยางสังฆเตเชนะโสตินาณสันตุปตวาสเพโรคาโมปะเสมตุเตต่อไปเป็นบทสวดบทที่สิบสานะคะบทพระคาถาชินบัญชรคะ่ชะชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัตาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกะราทโยพุทธาอัตวีสตินย,ยากาสัสเพปฏิติตาไมาหังมัตเ,เตเเตมุนิสาราศีเสปฏิติตโตไมาหังพุทโทธธรรมโมทวิโรจเนสังคโคปฏิติตโตไมาหังอุเอสพะคุนากาโรโอหาทะเยเมอนุรุโตสาลีพุทโตจัทถคิเนโกนทันโยปฏิภาคัสมง โมคลาโนจะวามเกท,ทักกินีสวเณีไมหังอสุงอนัน,นทะราหูรา,าอีทังโขปันะภิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิงทุกขาชาลาปิทุกขามรณะนำปิทุกขังสงกะปริเทวะทุกขะ